งขยันขันแข็ง ก็ต้องเติม V นะคะเติม V Victory นะคะเพราะอะไรถ้าคนอ่ะพูดจาดีแต่นอนอยู่เหมือนเอนี่แหละ <laughs> ถูกไหมพูดจาดีแต่นอนนอนเอาเอบอกเลยนะเอเป็นมนุษย์ที่ชอบนอนมากบางปีเอนอนทั้งปีเลย <laughs> นอนทั้งปีนะคะ <laughs> ไม่ทำอะไรเลย <laughs> กินแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นไปกินข้าวแล้วก็นอนแล้วก็ออกไม่ออกกำลังกายด้วยเมื่อก่อนไม่ออกกำลังกายไม่สวดมนต์ไม่ไหว้พระไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลยเพราะคิดเข้าใจว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่มีพลังบวก ไม่เอาเลยนะคะบอกก่อนนะเพราะคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีพลังบวกสูงมากแล้วทุกอย่างที่ทำมาถึงวันนี้คือใช้พลังงานล้วนๆเป็นมนุษย์คิดเรื่องพลังงานไว้ก่อน
ค่ะ
นะคะแต่วันนี้ทำไมเอกกลับมาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแม้กระทั่งจะเขียนตำรานะคะเกี่ยวกับการสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยเพราะอะไรเพราะเอกมองแล้วว่าเฮ้ยแต่เราใช้จิตอย่างเดียวไม่ได้สิ
ค่ะ
เราก็เหมือนที่พี่ทำงานเนี่ยพี่ใช้แต่พลังงานข้างในถูกไหม
ค่ะใช่
เฮ้ยฉันอยู่ได้ฉันไหวฉันไหวฉันสู้แต่ร่างกายมันไปไหม
ไม่
ไม่ไปด้วย <laughs> นะคะมันไม่ไปด้วยเลยนะคะวันนี้ที่เอกกลับมาออกกำลังกายรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเข้าใจแล้วว่านักกีฬาระดับโลกที่เขามีค่าตัวแพงๆเพราะอะไร
เขาต้องทำสมาธิกับตัวเอง
พวกนี้สมาธิดีอ้าวคุณออกกำลังกายพูดไม่ได้นะ คุณต้องอยู่กับลมหายใจตลอดเวลา
ค่ะ